นี่เป็ดมารวนไฟก่อนนะครับ ภาษาเหนือห้องว่า
ลืม
ภาษาเหนือ
ลืม เดี๋ยวนึกก่อน ห้องอย่างก่อน
กล
ลวนไฟฮะ
โอเคเดี๋ยวรอดูต่อไป นี่พ่อครัวนะอันเนี้ย
อืม
อย่างหน้าประพาน
หน้าผ่านติดเหลือง
โอเคดูต่อไปครับ อ่ะตามครับ เดี๋ยวมาใส่พริกเลยนะ สองแกงดีละสองแกงแล้วก็หมูกล้อง โอเคใส่ไป สองถุงเป็ดสองตัว คือพ่อครัว นี่ใส่ไป หอม หอมขนาด โอเคเดี๋ยวไปชมตอน ตัดเสร็จแล้วรอไปใส่เครื่องไฟ อ่ะโอเคอันนี้คืออย่างปะ
นี่สุราสุรา
น้ำใส
น้ำใส
ดับกลิ่นคาว
อืม
โอเคใส่ลงไปครับ โอเคนะตุ๋นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูต่อต่อไป
อืม
อันนี้ชัดป่ะชัดป่ะต้องเอาไฟ
ชัดชัดชัด
แจ้งไฟป่ะ เดี๋ยวก่อนนะโอเคอันนี้เสร็จละ มาจิ้มกันเนาะ ใกล้ๆใกล้ๆอ่ะอะไร
หัน
เฮ้ ออมเป็ดออมเป็ด จิ้มพอรสชาติ อืมเป็ดนุ่ม เหมาะ โอเค